สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่องยายดวนชวนกินเที่ยวมาตลอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับยายดวนคือเก่าพี่น้อง พบพ้ออยู่ ในในฟาร์มงัวพี่น้อง โชคดีฟาร์มพี่น้องมาเบิ่งเด้องัวเพิ่นมีแต่ตัวงามพี่น้องมีแต่แดงติดโบดพี่น้องเลือดร้อยก็มีเด้อเดี๋ยวมาชมกันเลยพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดต้องการซื้อกะ ทักมาหายายดวนเด้อพี่น้องเด้อทักมาเลย เอามาเบิ่งมาชมกันพี่น้องงัวงามเพิ่นมีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องม่วนเว้าเอาเด้อ บ่มันตัวพี่น้องสิได้เบิ่งของจริงของแท้มื้อนี้ล่ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องงัวเพิ่นงามงามเด้งามอีหลีบ่เว้าเด้งามอีหลีอีหลอเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง ยายดวนสิให้เบิ่งแต่ละตัวแล้วจึงเว้าราคาให้ฟังเนาะพี่น้องพุ่นเจ้าของซักผ้าอยู่พุ่นพี่น้องเจ้าของเพิ่น บ่ได้จักตัวเด้อพี่น้องเฮามานับงัวก่อนหนึ่งตัวตัวนี้น่ะซื้อซื้อแปดหมื่นตัวนี้ตัวนี้ซื้อตั้งแต่มันเป็นคาพี่น้องตั้งแต่มันเป็นแพงพุ่น นี่ นี่ตัวนี้มันนี่ตัวที่สองนี่ ตัวที่สองมันเป็นลูกคือว่าเฮือจะไม่พอพันบ่ เฮ็ดพ่อพันบ่ตัวถึกนี่
เออ ลูกของลูกตัวนั้น
โอ้นี่พี่น้อง
หัวเลือดร้อยลูกของลูกตัวนั้น
ส มามาเบิ่งเลือดร้อยสองแสนเจ็ดบ่นาง มาเบิ่งพี่น้อง
ใส่ลูกเอาแม่ตก
มุเจ้ามาเบิ่งซื้องัวสองแสนเจ็ดเลือดร้อยแล้วเบิ่งหั่นให้แม่มัน แม่มัน แล้วเบิ่งนี่
ท้องอีกแล้ว
งาม เขาทับมาละแปดพันบ่ได้พี่น้องเขาผสมพันธุ์อันนี้ลูกมันนี่งัวเถิกนี่ เออ นี่พี่น้องนี่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องนี่
ได้น้องอีกแล้วเด้น่ะกำลังท้องอยู่
นี่นี่สอง สองแสนเจ็ดนี่มันมากับลูกมันบอกเฮ้ยมีแต่มาตัวเดียวตะกี้
ท้องมาหกเดือน
เออมันท้องมา ท้องมาหกเดือนสองแสนเจ็ดซื้อมาพี่น้องเบิ่งกะคักเด้อพี่น้องเอาเบิ่งกะคักเอายายดวนเสียเบิ่งกะคัก เอฟ ซี ถ้าท่านใดมักเบิ่งงัวก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ละเลือดร้อยสองแสนเจ็ดเดี๋ยวนี้มันสิได้ราคาเท่าไหร่พี่น้องว่านี่ท้องมาหกเดือนนี่ก็มาคลอดนี่นี่มันนี่มาคลอดได้ลูกตัวเถิกนี่ นี่ละนี่ เอาเบิ่งไกลๆพี่น้อง สองแสนเจ็ดพี่น้องราคานี่ตั้งแต่เพิ่นซื้อมาได้นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ราคาดอก จักสิราคาเท่าไหร่เพราะว่างัวมันลง ตัวนี้นี่แปดหมื่นตัวนี้ซื้อมา นี่ตัวนี้แปดหมื่นพี่น้องเบิ่งน้ำกันดีๆเนาะยายดวนสิบ่เบิ่งสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดมักเบิ่งงัวงามมาเบิ่งได้เด้อ สวัสดีฟาร์มพี่น้อง เดี๋ยว อยู่บ้านใดก็จังคอมเมนต์เข้ามาได้จังสิเว้าผู้เจ้าส่งคอมเมนต์มาหาข่อยข่อยจังสิบอก นี่ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องมันเป็นฟาร์ม คอกเพิ่นก็เฮ็ดแบบ แบบถาวรเลยเด้อคอกเพิ่น นี่เบิ่งพี่น้องข่อยเอาซ่อนงัวตัวละสองแสนเจ็ดมาเบิ่งแหน่ นี่เดี๋ยวเจ้าของกวดของงำงับอยู่นี่ เจ้าของนี่เก่งคือกันหาหญ้าหาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเต็มเต็มท้องท้องได้นี่สองแสนเจ็ดนี่
มันนี่ก็
เดี๋ยวนี้เขาก็มันก็ท้องแล้ว นั่นน่ะตอนท้องมาเนี่ยลูกลูกตัวถึกน่ะอยู่ในท้องก็มาคลอดน้ำเฮา มาเบิ่งคักๆพี่น้อง เลือดลอย เดี๋ยวนี้มันสิราคาเท่าใดพี่น้องเม่นเข้ามาได้เด้อยายดวนบ่ได้ยายเพราะว่ายายดวนบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ตามข่าวอันงัวเลือดลอยแล้วแต่กี้ยายดวนก็เลี้ยงอยู่เลือดลอยแต่ว่ายายดวนขายแล้วขายตั้งแต่มันเป็นคาพุ่นล่ะ พี่น้องติดต่อมานี่ก็ ก็งัวงามเพื่อกันพี่น้อง นี่ มีแต่ตัวงามงัวเพิ่นแต่ว่ามันก็งัวบ่อยากงัวมันก็อยากจอยจักหน่อยพี่น้องเนาะมันบ่มีหญ้าเนาะ เฮากินแต่เฟืองหญ้าก็ไปหาอยู่ว่าก็หม้องใดมีฮักมื้อใดเฮามีจังไปเอา นี่อันนี้ก็งามพี่น้อง คันแม่นราคานี่เท่าใดเนาะพี่น้องงัวแม่นี่เนาะนี่ ราคางัวแม่นี่ เดี๋ยวนี้งัวมันลง แต่ว่างัวเรางามอีหลีงัวคอกนี่มีแต่ตัวงาม เบิ่งได้พี่น้องนี่อันนี้หลายปานใดแตนซื้อมานี่ ตัวที่นี่แหม่นี่นี่ อันนี้ก็ออกเลือดลอยอยู่เนาะ มันออกอยู่เด้มันต้องมีเลือดลอยผสมอยู่ แม่อะไรมันมีเลือดลอยผสมพร้อมนี่มันต้องผสมเลือดลอยน้ำพร้อมนี่เบิ่งหน้ามันก็หูจักเบิ่งอันนี้หูหูเลยมันผสมเลือดลอยน้ำอยู่
นี่ตัวออกลูกนี่ซื้อแสนหนึ่งหัวตัวนี้
นี่บ่
แม่
นี่พี่น้องแสนหนึ่งว่าสันงัวตัวนี้
แสนหนึ่ง
มันจะเอามาเบิ่งเอา
ที่งัวแม่สาวมาออกลูกอยู่น้ำเฮาเดี๋ยวตัวผู้
นี่เบิ่งแน่งัวตัวละแสนเขาซื้อตั้งแต่สมัยมันมัน
ลูกแรก
สองสามปีบางหันเนาะนางเนาะสองปีบางหันทีแล้วเนาะ เออมันเป็นคาตอนนั้น มาเบิ่ง ซื้อ ซื้องัวสาวมาสองแสนพี่น้องมาเบิ่งงัว งัวสองแสน ข่อยเห็นแต่งัวข่อยในตะกี้ใส่ลายแบบนี้ละเต็มคอกหนึ่ง นี่ไอ้ก็งัวแม่นี่ พี่น้องถ้าผู้ใดต้องการสนใจกะกะทักมาหายายด่วนเลยพี่น้องอันนี้มันกระท้องบ่นาง ตัวนี้กระท้องแม่นบ่นี่ เออท้อง มีแต่งัวงามพี่น้องเด้อเบิ่งนี่เด้อเบิ่ง เนี่ย เบิ่ง เพิ่นซื้อมามันงัวแพงช่วงนั้นพี่น้อง งัวมันแพงมันก็เลยสิเสียเปรียบเด้อ เพราะว่า เพราะว่างัวมันลงเดี๋ยวนี้ มันมันลงมันลงหลายอีหลีงัวเดี๋ยวนี้บ่มันเว้าเอาเด้อพี่น้องเพราะว่ายายดวนไปเลาะตลาด ช่วงอันยายดวนเบิ่งช่อง YouTube เนาะเบิ่ง ฟาร์มฟาร์มอยู่กาฬสินธุ์นี่ล่ะเพิ่นโละออกเบิดได้พี่น้องงัวงัวเลือดลอยนี่โละขายเบิดเลยเพิ่นบ่ไว้จักโตแหม อันช่วงมันบ่ทันได้ลงคักปานใดนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นตัดสินใจโละออกเลยแหม ขาดทุนก็อย่าขาดหน่อย แต่พี่น้องงัวเป็นตัวงามๆเด้องัวเบิ่งแหน่ อันนี้ คอกนี่อยู่บ้านยายดวนเด้อพี่น้องเด้อคอกนี่ ถ้าท่านใดสนใจต้องการงัวงาม ไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรยายดวนนี่ล่ะศูนย์ เก้า สี่ สาม หก แปด สาม หก สอง สามพี่น้องจำไว้เด้อเบอร์โทรยายดวนถ้าต้องการกะ โทรหายายดวนได้ ราคากะมาบอกกันเองกับเจ้าของเพิ่นเพราะว่ายายดวนบ่แม่นเจ้าของงัว กะพาพี่น้องมาชมงัวงาม สองสี่หก แปด สิบตัวบ่นางสิบเอ็ดตัวเนาะ
สิบตัว
สิบตัวบ่
สิบบอกประมาณนี้ล่ะ
มีมีตัวเถิกสองตัวพี่น้องตัวน้อยๆ มันแนงัวว่ามันตัวขี้ลายเด้อเอาพี่น้องเบิ่งอีกเนาะเบิ่งอีกรอบเนาะอืม เบิ่งงัว สิพาเบิ่งงัวงาม นี่เห็นบ่มันซื้อช่วงมันราคามันขึ้นราคามันแพง มันก็เลยซื้อมาไผก็บ่คิดบ่ฝันเนาะพี่น้องเนาะว่างัวมันสิลงปานนี้เนาะ ว่าราคางัวสิตกต่ำปานนี้แต่แต่กี้ก็มันสิเป็นราคามันเป็นงัวประกวดเด้พี่น้อง เขาประกวดกันประกวดงัวงาม วันนี้ประกวดงัวงามนี่มันก็ได้รางวัลแม่นบ่ล่ะ ผู้ใดก็ผู้ใดก็เลี้ยงผู้ใดก็เลี้ยงบัดนี้
ซื้อให้แน่เพิ่นขายซื้อเขาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาว่า อยากขายอยู่
ขายบ่ได้ดอกเพิ่นบ่จะขายราคาเก่านางเอ้ยเลี้ยงไว้นี่ล่ะ
บ่ค่ะบ่เก่าก็ขาย
มันสิได้ส่ำใดก็คิดเบิ่งแต่เอื้อยไปซื้อแหน่ งัวส่ำนี่ค่ะมันอยู่มันอยู่ตลาดนี่ บ่เกินหมื่นหมื่นห้าเด้ นี่
ซื้อสามหมื่นซื้อสองหมื่นเก้าหัวตัวนี้ซื้อมาแต่น้อย
นี่ บ่เกินหมื่นห้าหมื่นหมื่นหมื่นสี่หมื่นห้านี่ เอื้อยไปเบิ่งมาแล้วงัวน่ะ นี่แม่แบบใหญ่ๆแบบนี้ก็หมื่นกว่านี่นี่
แม่น
เอื้อยไปเบิ่งเอื้อยไปถามเอื้อยลงช่องช่องเฟซอยู่เขาไปเบิ่งเอาเด้อบ่เชื่อเอื้อย
แม่นแม่นเสียอยู่
นี่พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งงัวตัวละสองแสนเจ็ดมาเบิ่งมึงได้ไปตาลิตูนศาสตร์คักงัวมาลง แต่ลิตูนศาสตร์ลิตูนศาสตร์น้องนุ่งเจ้าของแต่แม่นบ่บาปเขาคัก เขาก็ว่ามันงัวมันสิบ่ลงนั่นแหล้ว นี่ คอกเพิ่นก็เฮ็ดแบบถาวรเลยเด้อพี่น้อง คอกแม่เฮ็ดแบบถาวรเลยเด้ เขาก็เก่งอยู่เด้พี่น้องข่อยเห็นแต่ข่อยเลี้ยงแต่กี้ยี่สิบโตพุ่นได้ยายดวนเลี้ยงแต่กี้งัวนั่นเต็มคอกเลย บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ยไปหายอดอ้อย ไปหารกหญ้าเสียหญ้าอ้อยให้เขาจนว่าแปลนเบิดเขาให้น้ำส้มขวดหนึ่งสองขวด มึงแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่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 แปดหมื่นงัวแม่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิเท่าใดพี่น้องว่า เอาตอบเม่นยายดวนมาเด้อค่ะงัวตัวนี้ มันสิราคาเท่าใดทุกตัวนี่ล่ะ งัวนี่นี่ล่ะเขาเฮ็ดเขาเรียบร้อยนี่ ก็จี้เขา งามเลยพี่น้องงัวแม่นี่เบิ่งก็คักอืม อืม เบิ่ง เบิ่งคอกเพิ่นก็เฮ็ดแบบถาวรเด้ เด็กโอ้ยมันตำเบิดละเล็กนี่ตำมุนเบิดละกันงัวตัวนี้ เบิ่งมาเบิ่งให้เบิ่งอีกรอบพี่น้องงัวตัวละสองแสนแปดนี่ แม่เดียวได้เอามาที่แรกนี่ได้ แน่ลูกนั่นอยู่ในท้องนะออกติดติดติดท้องมานำมาขอดเป็นตัวเถิกนะ ตั้งแต่สองปีขึ้นหลังพุ่นละเพิ่นซื้อมา มึงเอาโลด นี่ ถ้าผู้ใดถ้า เอฟ ซี สนใจก็ โทรมาหายายดวนเด้อ ศูนย์เก้าสี่สามหกแปดสามหกสองสามพี่น้องถ้ามัก ถ้าได้ราคากันเพิ่นก็ขายคือเก่า นี่ เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งลูกงัวตัวละสองแสนแปด เบิ่งเอางัวเถิกลูกเพิ่น ถ้ามันเป็นคาคือแต่เก่านี่โอ้ยบ่ได้ว่าละเงิน งัวงัวเพิ่นฮู้เบิดทุกตัวเนาะงัว งัวเชื่องขนาดเด้ ลูบได้บายได้จับได้พี่น้อง คำได้ลูบได้เลย เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ งัวตัวละห้าหมื่น ซื้อซื้อแพงยามขายเพิ่นขายถูกยามมันลง อันตัวนี้เท่าไหร่ก็นางนี่กับลูกนี่ นี่
หัวตัวละแสน
นี่แสนนี่งัวตัวละแสนว่าซั่นซื้อมาแต่เป็นสาวพุ่นเด้นี่ มันก็ได้ลูกแรกบ่
แม่น
เบิ่งงัวเบิ่งงัวตัวละแสนเบิ่งอีกพี่น้องตัวละแสนเบิ่งเลยทางเบิ่งหลายๆรอบเลยพี่น้องยายดวนสิถ่ายให้เบิ่ง เสพี่น้องเบิ่งหลายๆรอบเลย เบิ่ง มันก็งัวงามเนาะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดเนาะ มันงัวงามบ่มีตัวขาวมีแต่งัวแดงโอ้คันสมัยแต่ก่อนกี่บ่ต้องห่วงเลยเงินนี่ ถ้ามันเป็นจั่งซี้เป็นเงินจักเท่าใดล้านพู้นแหล้วนี่เนาะ พู้นหอมก็มีพี่น้องเพิ่นปลูกหอม เอามาห้อยมาแขวนไว้ แต่ฟาร์มอยู่ทุ่งนา เฮ็ดดิฟาร์มเพิ่นก็ได้มันอยู่ทุ่งนา อืม เบิ่ง <coughs> ว่ามันธรรมดาเด้พี่น้องคอกงัวเพิ่นฟาร์ม ฟาร์มงัวเพิ่นพี่น้องบ่มันธรรมดาเด้อเบิ่งแหน่พุ่น เบิ่งเอา คอกมันก็อยากจื้นจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันหน้าฝนเนาะ คอกมันจื้น คันเอาออกก็ย้านมันลื่นเนาะเพราะว่าเขาลาดปูนเด้นี่ ย้านงัวมื่นก็พ้องกันเด้นี่ เก่งเด้นี่งัวหลายตัวงัวตั้งสิบตัวนี่ พี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาส้มเนาะพี่น้องเนาะท่านใดสนใจกะ แต่พี่น้องเด้อ โทรมาเลย เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าอยากเบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้ายายดวนสิมา สิมาลงคลิปให้เบิ่งอีก เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เขาจะไปพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องเด้อเบิ่ง มันงามเด้อเอาเบิ่งอีกรอบพี่น้องเนาะเบิ่งอีกรอบเบิ่งอีกรอบเอิ้นซ่อนงัวงาม สะออนสะออนงัวงามเพิ่นพี่น้อง แน่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มันกินมันกินฟางดีดีเนาะ งามแต่มันสมัยสมัยงัวเป็นคานี่โอ้ยเขาก็สิรวยอยู่แหละ อันนี้สมัยงัวบ่เป็นคาโอ้ยจะมันเสียดายเขาคัก ขายบ่ได้แล้วบัดนี้คันสิมาขายราคาเก่ากะ มันก็ลุกทุนเจ้าของสะออนงัวตัวละสองแสนแปดเบิ่งในพี่น้องเบิ่งอีกก่อนรอบนี่สองแสนแปดนี่ ตัวเดียวสองแสนแปดมาได้ลูกน้ำเฮา ได้ลูกเถิกแล้วก็ท้องอีกเดี๋ยวนี้ ตัวนั้นตัวนั้นแปดหมื่นตัวนั้น นี่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะถ้าสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อเออสนใจก็โทรมาพี่น้องศูนย์เก้าสี่สามหกแปดสามหกสองสามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ